สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อช่วยเร่งขยายรากสำหรับผู้ที่ปลูกพืชผักเอาไว้ทานเองที่บ้านนะครับ เป็นสวนครัวเล็กๆ หรือว่าสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้หลังห้องนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตวิธีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับผู้ที่ปลูกกระเทียมครับ มีวิธีการอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ
วันนี้ผมนำทุกท่านมาดูที่กระถางที่ผมปลูกต้นกระเทียมเอาไว้กินเองนะครับ เนี่ยนะครับผมรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่เป็นประจำนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับนำขวดน้ำที่มีน้ำเปล่าอยู่ข้างใน แล้วก็เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป หลังจากนั้นก็รดลงไปที่กระถางนี้เลยครับ บางท่านอาจจะห่วงว่าอัตราส่วนในการผสมเท่าไหร่ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอัตราส่วนในการผสมนะครับ ผสมลงไปเลย แล้วก็รดลงไปเลยครับ เนี่ยดูนะครับ ปรากฏว่าต้นกระเทียมที่อยู่ในถางนี้นะครับ สูงแล้วก็มีรากเยอะด้วยครับ ดูครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านที่ชอบที่รักในการปลูกนะครับ ลองมาปลูกอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งง่ายๆไว้ในกระถาง ลองดูนะครับ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้ โดยวิธีนี้ก็จะเป็นการลดการใช้สารเคมีลงได้นะครับ และเราก็จะไม่มีสารเคมีเข้าไปในร่างกายของเราละครับ
สำหรับพี่ๆที่อยากจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาไว้ใช้ที่บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ค้นหาใน Google และก็ใน Facebook ได้ครับ มีขายแบบออนไลน์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ